ในภาษาจีนเนี่ยนะคะมันจะมีแบบว่าคำสร้อยนะจ๊ะหือฮะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนภาษาไทยไหม
ครับ โอ้เยอะด้วย โอ้มีเยอะเยอะมากประมาณใกล้ๆกันนะไม่แพ้กัน
ไหนขอ ขอแบ่งย่อยๆหลายๆ อี พี หน่อยละกันเอาคำแรกก่อนที่ใช้บ่อยเป็นพวกคำสร้อยคำต่อท้าย
บ่อยที่สุด เอาคำว่าเลอะแล้วกัน
เลอ
อ่าคำว่าเลอะตัวนี้แปลว่าแล้วนะฮะแต่คนไทยก็ใช้ผิดกันเยอะคือถ้าจะให้พูดจริงๆแล้วเนี่ยเป็นได้ทั้ง
แล้ว
past tense ก็คือสิ่งที่จบไปเรียบร้อยแล้ว
จบไปแล้ว
หรือบางทีจะใช้เป็นเอ่อ present perfect ก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่ดำเนินมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและยังดำเนินอยู่
อืม ยังทำอยู่
นะฮะก็มีใช้คำว่าเลอะได้แต่จะวางไว้คนละตำแหน่งกัน
อ๋อ อ๋องั้นเอาสองอันนี้ก่อน
นะฮะ เอาแค่สองอันนี้ก่อนขอแค่คำว่าเลอะให้เคลียร์ก่อนก็แล้วกัน
เอาที่ ที่จบไปแล้วก่อนใช่ไหม
นะครับปกติจบไปแล้วเนี่ยเลอะวางไว้ท้ายประโยคได้เลยอันนี้คนไทยเข้าใจง่ายอยู่แล้วเช่นผมถามพี่ลิซ่าว่าพี่ลิซ่าทานข้าวหรือยังนะครับพี่ลิซ่าตอบผมมาว่าฉันกินข้าวแล้วพูดว่าไงครับ
ค่ะ อืม อืม อืม吃饭了
โอเค我吃饭了
我吃饭了
อ่ะพูดง่ายๆ我吃了
我吃了
แปลว่า อ่าฉันกินแล้วอย่างนี้เข้าใจไหมฮะพี่ลิซ่าเนี่ยเป็นผู้ประกาศมานานยี่สิบห้าปีแล้ว
อ่าโอเค
นะฮะอ่า
ถึงเหรอ
ใช่
ยี่สิบมั้ง
อ่า我做主持人做了二十五年了
โอ
นะฮะเพ้ราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี
我做主持人
做了二十五年了จะวางเลอะไว้ก่อนแล้วก็ตามด้วยเวลา
อืมทำมาเหมือนทำมาแล้วแล้วก็ต่อได้ปี
นะฮะ ใช่ ใช่แล้วข้างหลังยังต้องมีเลอะเบิ้ลอีกหนึ่งตัวนะ
อ่า ไหนขออีกทีสั้นๆช้าๆหน่อย
อ่า 我做了二十五年了
อ่า我做了เออ
我做了二十五年了อันนี้คือฉันทำมายี่สิบห้าปีแล้ว
เออ อ่าแล้วมี
นะนั่นหมายความว่ายังทำอยู่
อ่า 我做了
เข้าใจไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นตัวเลอะตัวนี้เนี่ยมันจะต้องมีการฝึกฝนการใช้งานนิดหนึ่งนะฮะแต่ถ้าใช้ง่ายที่สุดแบบคนไทยเนี่ยส่วนมากก็จะเข้าใจว่าเลอะคือจบไปแล้วแต่ในความเป็นจริง
อืม แล้ว
มันยังสามารถเป็นเป็น present perfect ได้
อ๋อ เยี่ยม
verb แล้วตามด้วยเลอะได้เลยนะครับ吃了吗อันนี้คือตั้งคำถาม
อ่า อ่า กินข้าวยัง
กินหรือยัง吃了吗เลอะแปลว่าแล้ว
อืมกินแล้วยัง
นะฮะกินแล้วยังนะฮะถ้ากินแล้วบอกว่า
อืม ชื่อละ
โอเคเอาใหม่นะไหลแปลว่ามาใช่ไหมฮะ
อ่ะฮะ
ผมถามเฮ้ยพี่ลิซ่ามายังพี่ลิซ่า
ลิซ่าไหลเลอ
เออถ้าถามไหลเรือมาใช่ไหมพี่ลิซ่าบอกว่าลิซ่า
ไหลเรือมา
โอเคใช่เพราะฉะนั้นนะอันนี้คือไหลนะไหลเหรอ
ไม่ใช่ ไหลเรือ อ่าไหลไหล
แล้วก็คำที่ใช้ง่ายๆอีกเช่น走走ตัวนี้แปลว่า
โจ
leave นะฮะก็คือออกจากสถานที่นี้เวลาเรามาเจอหน้ากันใช่ไหมผมถามพี่ลิซ่าพี่ลิซ่าไหลแล้วมาพี่ลิซ่าไหลเหรอเสร็จแล้วผมเดินออกมาใช่ไหมผมถามพี่ๆเขาพี่ลิซ่า走了吗
ไปแล้ว
ลิซ่า 走了。
ลิซ่าเจอ
走了吗แปลว่าอะไร
ออกไปยัง
พี่ลิซ่าออกไปยังแปลว่า
อ๋อ
leave ออกจากสถานที่ไงใช่ไหมฮะพี่เขาก็บอกว่าลิซ่า走了นะครับลิซ่าไปแล้วนะครับมาเร็วไปเร็วคือลิซ่าตัวจริงอย่างนี้นะ
อ่า อ่า อืม <laughs> อย่าอย่าพลาดพิงสิคะเราสอนภาษาเฉยๆ
走了อ๋อโอเคนะครับวิธีการใช้คำว่าเลอก็ง่ายอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรเนี่ยนะครับ
อ่า อ่า
ลองเอาอย่างนี้ verb บวกกับคำว่าเลอแล้วคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะตอบ่ให้ว่า
นี โอ้โห
ท่านใช้ถูกหรือไม่
เดี๋ยวนี้ก็เก่งนะโอเค
อย่างนี้แล้วกัน ขอบคุณครับ
ค่ะ